วันนี้นะคะก็จะมาพบกับนะคะอาจารย์นะคะ เจ้าของคาเฟ่แกลเลอรี่กินได้กาฬสินธุ์ค่ะ กับพี่นกค่ะอาจารย์จากมศิลปากรนะคะ
สวัสดีค่
ค่ะ อาจารย์
สวัสดี
ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ผมชื่อสุรเดชวัฒนาประดิษฐ์ชัยนะครับ
ค่ะ
ชื่อพี่นกค่ะ
ค่ะ
เป็นเลขาของอาจารย์สุรเดชอีกทีหนึ่ง <laughs>
ค่ะ เอ่ออยากทราบ story ของที่นี่ค่ะว่าเอ่อมีอะไรที่เอ่อเหมือนกับว่าทำให้อาจารย์เปิดคาเฟ่นี้ขึ้นมานะคะ
ปกติตัวผมเองเนี่ยเป็นคนทำงานศิลปะอยู่แล้ว
ค่ะ
คราวเนี้ยก่อนหน้าเนี้เราจะทำแบบในนิทรรศการในในหอศิลป์
ค่ะ
ผมว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เครื่องไม้เครื่องไม้เครื่องมือการสื่อสารกับคนข้างนอกเนี่ยที่ไม่ใช่วงการศิลปะมันเปลี่ยนไปหมด
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยทำนิทรรศการโดยโดยการที่เราเอาศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
มามาประยุกต์
ค่ะ
มาประยุกต์ให้เข้ากับคนได้เข้ามาถ่ายรูป ให้เข้ามามีชีวิตให้ให้คนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะเยี่ยมเลย
รูปแบบงานมันก็เลยจะไม่เหมือนงานที่อยู่ในหอศิลป์
ค่ะ มันจะเป็นอีก feel หนึ่ง
ใช่ครับ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเข้ามาในความคิดของผม
คือ ค่ะ
คือผมจะวางคอนเซปต์ไว้หมดแล้วว่า
อ๋อ
ไม่ว่าจะพื้นไม่ว่าจะ
ทุกอย่าง
อารมณ์
อืม
อุณหภูมิตัวรวมทั้ง
ค่ะ
feel ที่ลูกค้าจะเข้ามา ผมแต่งตัวเปลี่ยนไปเปลี่ยนหมดทุกอย่างที่จะไม่ให้เหมือนเดิม
ค่ะ คือ ดึงดูดมากเลยค่ะ ดึงดูดมากเลยค่ะ
อย่างผลงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่ที่อยู่ข้างหน้าชิ้นแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
เป็นผลงานที่เอ่อนำรูปสเก็ตของลูกชายคนคนโต
ค่ะ
คือที่มาของงานชิ้นเนี่ยเป็นงานที่ลูกชายคนโตได้รางวัลเหรียญทองระดับโลกที่ประเทศญี่ปุ่น
เยี่ยมมากค่ะ สุดยอด
อ่าตอนนั้นเมื่อเขาอายุ สิบเอ็ด ปี
แค่สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีตอนนั้นใช่ของโตโยต้าดรีมคาร์
โอ้สุดยอดค่ะสุดยอด โอ้โห
ผมก็เลยกลัวว่าเราจะลืม
ค่ะ
เราจะเก็บความทรงจำนี้ไว้ด้วยการที่เราเอาผลงานของลูกชายมาขยาย
ค่ะ
เรื่องราวที่ทำทั้งหมดเนี่ยผู้คนที่อยู่ในรูปเนี่ย
ค่ะ
จะมีตัวตนจริงๆ คนที่เรา
อืม
คนที่เขามามีส่วนร่วมในการสร้างหอศิลป์แห่งนี้ทั้งทางตรงและทางอ้อม
อืม
จะมีรูปพ่อรูปแม่รูปปู่รูปย่ารูปหัวหน้างานรูปเพื่อนที่เขามาช่วยช่วยเราในการทำงานที่หอศิลป์นั้น
อ๋อ
ก็คือเป็น ทั้งแรงบันดาลใจและแรง
ใช่
ค่ะ
ผลักดันให้เกิดแกลเลอรี่กินได้ขึ้นมาค่ะ
ก็เลยเอามาทำเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นเคาน์เตอร์เป็นครับเป็นการต้อนรับเลยลูกค้าที่เข้ามาเลยเพราะผลงานชิ้นนี้ตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นผลงานที่เขาทำรถรถขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์ น่าสนใจมาก โอ
ปู่ปู่ของเขาอ่ะก็คือพ่อผมเนี่ยเขาก็ขายก๋วยเตี๋ยว
้ โอ้ค่ะ
ค่ะ อากงใช่ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
อากง
ใช่ ผมก็เลยเอา
อ๋อ
กับอาม่า
คอนเซปต์เนี่ยมาขยายให้มันมีให้มันมีชีวิตเหมือนกับชุบชีวิตงานศิลปะที่เป็นไอเดียของเด็ก
อือหือ ค่ะ
ตอนประมาณอายุสิบเอ็ดขวบอะเอาออกมาให้มันมีชีวิตให้มันใช้งานได้จริง
ค่ะ โอ
ซึ่งตอ้นนี้เขาอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว
ยี่สิบสี่ปีแล้ว
จบแล้วค่ะ
โอ
จบมหาลัย
้เก่ง
ครับ
ศิลปากรแล้ว
มากค่ะศิลปากรเหมือนกันเลย
ค่ะ เกียรตินิยมอันดับสอง
น่าจะเป็นเกียรตินิยมอันดับสองแล้วก็เป็นสายเลือด
ค่ะ ศิลปิน
ศิลปินค่ะ
<chuckles>
เรื่องราวข้างในเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กทั้งหมดเลย
ค่ะ
เพราะว่าผมจะเอาสิ่งที่ใกล้ตัวที่ผมรู้สึกด้วยมาทำมามาบรรยายมาทำงานศิลปะ
ค่ะ
ก็คือเด็กที่ที่ที่อยู่ในเนี้ยมีตัวตนทั้งหมด เป็นลูกลูกศิษย์ที่ผมได้สอนเขา
ค่ะ
แล้ว
อืม
เราก็เอาเอ่อคือบางทีเราอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยเราจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันมีซ่อนอยู่ในตัวเด็ก เช่น ความน่ารักมุมมองวิธีคิดจริตของเขา ผมประทับใจตรงส่วนไหน
อือฮึ
ผมก็ถ่ายรูปเอาไว้ แล้วก็มาเลือกทำ
ก็จะถ่ายทอดออกมา
ใช่
จินตนาการทุกอย่างแล้วก็ทุก
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างออกมาผ่านงานศิลปะ
ใช่
ค่ะ
อย่างภาพทุกภาพเนี่ย
ภาพ
มันจะมีเรื่องราวเฉพาะที่เฉพาะเฉพาะ
อืม
เช่นอย่างเอ่ออำเภอสมเด็จ
ค่ะ
เขาจะมีผาลี่
อือฮึ
ผาลี่เนี่ยยังยังไม่ได้เปิดให้คนเข้าไปได้ได้ได้เข้าไปสัมผัสได้ ยกเว้นว่าจะต้องติดต่อกับ
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่อุทยาน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตรงตรงเนี้ยเราอยากจะเปิดให้เห็นว่ากาฬสินธุ์เนี่ยมันมีแหล่งที่เป็นเข้าไปแล้วมันเหมือนกับเราอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์อ่ะมันเป็นที่ที่
อืม
แหล่งท่องเที่ยวสวยงาม
มี
อืม
มีอะไรนะมีมี atmosphere ข้างบนอ่ะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนอย่างนั้นอ่ะผมอธิบายไม่ถูกแล้วมันเป็นเหมือนร่องน้ำโคโลราโดที่อเมริกาแบบแบบแบบนั้นอ่ะผมก็เลยเอามาถ่ายทอด
ค่ะ
อย่างชิ้นเนี้ย
ค่ะ
เอ่อเป็นเรื่องราวของภูสิงห์
ภูสิงห์
ภูสิงห์ที่อำเภอสัสขันธ์
ค่ะ
รูปนี้ก็ได้ที่มาจากของลูกชายเหมือนกัน ลูกชายคนเล็กอันเนี้ย ตอนนั้นเขาสเก็ตภาพเป็นรูปรถทศกัณฐ์ในภาพของเขาเนี่ยจะเป็นการบรรยายคือคนที่อ้วนคนที่พิการเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นทางนี้ได้
ค่ะ เออ เออ
เขาก็เลยทำเป็นรูปทศกัณฐ์ที่แขนขาดขาขาดของคนคนพิการอ่ะเขาก็เลยเอาทศกัณฐ์ที่มันมีมีแขนมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอะมาถ่ายทอดพาคนขึ้นไปแต่คราวเนี้ยผมก็มาปรับนิดนึงคือเป็นเด็กผู้หญิง
เออ อืม เด็กผู้หญิงเข้าไปนั่งอยู่ในนั้น
อ่าเข้าไปนั่งแล้วก็
เออ
ขึ้นไปนมัสการพระ
มันดูอาจารย์มีภาพไหนที่จะแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นภาพที่ทุกคนที่มาที่นี่ต้องไม่พลาดแล้วก็ต้องมาดูภาพนี้ค่ะ
ต้องมาเช็คอิน
ต้องมาเช็คอินตรงภาพนี้แล้วตรงจุดไหนคะที่จะแนะนำ
เอ่อจะมีอยู่ตรงตรงอยู่ด้านด้านโรงรถตรง
ว้าว ตรงนี้เหมือนมีนกแก้วเลยนะใช่ไหมคะ
ค่ะสวนนก
เขาเขาชมนะคะว่าถ้าใครถ้าใครมาปุ๊บจะสวยทุกคน
ถูกต้องเลยค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ถูกต้องไหมคะถ้าทักเขาปุ๊บ นกจะบอกว่าไงคะ
จะบอกว่า
สวัสดี
สวัสดีคนสวย
สวัสดีคนสวย
เลขออกห้าศูนย์
ห้าศูนย์เอาบอกบอกคนนี้
ถูกต้องค่ะ
คนนี้เขาเกือบซื้อนะคะ คนที่
เลขออกห้าศูนย์สวัสดีคนสวย
ตากล้องตากล้อง เขาบอกห้าศูนย์ทุกงวดไหมคะ
ห้าศูนย์แทบทุกงวดค่ะ
ทุกงวดโอเคว้าว
แต่จะตามจนกว่าห้าศูนย์จะออก
ผลงานชิ้นเนี่ย
ผลงานชิ้นนี้
ตอนแรกเนี่ยจะไปทำอยู่ที่ข้างนอกหมายถึงที่ที่ไม่ใช่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ด้วยความที่โควิดเขามาโควิดมาปุ๊บทำให้
ค่ะ อืม
กิจกรรมที่ผมกำลังจะทำที่กาฬสินธุ์เนี่ยเกี่ยวกับศิลปะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องหยุดหมด พอหยุดหมดปุ๊บผมเสียดายความคิดตัวเนี้ย ผมก็เลยเอามาใส่ที่กำแพงที่บ้านผมเนี่ย
อืม อืม
ทำไมถึงประทับใจ
ค่ะ
คือ ผมได้รวมคือตัวผมเองเนี่ยผมชอบเลี้ยงนก
อ่า
อ่า แล้วผมน้อยน้อยชิ้นมากสังเกตนะผมจะไม่ค่อยวาดเด็กผู้หญิงที่ ที่ใส่ชุดไทยๆ
ค่ะ
น้อยชิ้นมากเพราะผมคิดว่าผมอยากเขียนอะไรที่ร่วมสมัยอะไรที่เป็นแบบนี้ผมผมไม่เห็นผมไม่รู้สึก
อืม อืม อืม
แต่เผอิญผมได้ทำชิ้นเนี่ยผมก็เลย
ค่ะ
ผมก็เลยประทับใจและเป็นชิ้นแรกที่ผมเริ่มทำ
ค่ะ
แล้วข้างในก็จะมีเรื่องราว สิ่งลานพันละน้อย ที่เป็น
ทุกอย่างคือ story คือเรื่องราว
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย เด็กรุ่นใหม่ผมก็จะใส่แทรก
ภาพทุกภาพจะ
อ่
เข้าไป
มีเรื่องราวใช่ค่ะ
า มีภาพในหลวงด้วยนะคะ
นี่แทรก แทรกเข้าไป
ซ่อนอยู่ในภาพ
อ่านี่ทุกอย่างใครเอ่ย
ค่ะนกค่ะ
อ่า
<laughs> นี่ก็นก
คุณน้องนะคะโอ้บรรยากาศดีมาก แล้วก็ผลงานศิลปะของอาจารย์นี่คือเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ทุกคนมาต้องติดใจแน่ๆเลยค่ะ โอ้โห บอดี้การ์ดราคาอยู่ไหนคะ
คือเดี๋ยวนี้งานศิลปะไม่ใช่ว่ามีภาพแล้วก็เรามาดูไม่ใช่แล้วผมมองดูว่ามันต้องมีอุณหภูมิมันต้องมีคนที่เข้ามาสัมผัสมันได้
ค่ะ ค่ะ อ่า
ส่วนจะออกแบบแบบไหนเป็นแล้วแต่สไตล์ของศิลปินฮะ
อันนี้เจ๋งมากค่ะเจ๋งมากไอเดียเก๋มากเลยค่ะ
อันนี้คือทำเรื่องของความเชื่อของ
ค่ะ
คือคนที่เนี่ยเขาชอบเล่นหวยหมายถึงคนคนคนอีสานเนี่ยคนคนประเทศไทยอ่ะ
เอ่อคน ค่ะ คนอีสานเนาะเออแย่นะคะอาจารย์
ผมก็เลยเอา เออคือคือ มันเป็นวิถีของเขาจะจะไม่อยากว่าแย่วิถีของเขาแล้วเขาก็จะได้ที่มาของเลขด้วยการไปขูดไปอะไรเงี้ย
วิถีของเขา ค่ะ ตากล้องค่ะ เขาชอบเล่นค่ะก็เลยพูดประชดนิดหน่อยค่ะ
ครับ ครับ <laughs> ก็เลยก็เลยเอาความเชื่อเนี่ยเป็น
ค่ะ
มาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานแต่คราวเนี้ย
อ๋อ
ผมไม่อยากจะไปไปไปพาดพิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน
ได้ได้ค่ะเข้าใจ
ผมก็เลยเอาเป็นมนุษย์ต่างดาว
อ่ามนุษย์ต่างดาวแต่ว่าตรงนี้ห้ามขูดใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผม แกะออกได้ครับเพราะผมจะเปลี่ยน
อ๋อ ไม่ค่ะเผื่อเผื่อคอหวยเขาจะมาขูดไม่ได้นะคะ
<laughs> ครับผมครับ
ไม่ได้นะ ห้ามนะคะ
ก็
ห้ามขูดนะคะตรงเนี้ย
ฮะ ก็ดูฮะจิ้งจกสามหัว
จิ้งจกสามหัวก็มีค่ะ จริงๆเราสามารถเอ่อใบ้หวยหาหวยจากจินตนาการในจากเอ่องานศิลป์ของอาจารย์ได้นะคะ ไม่ว่าจะทีเร็กมีสองตาก็เป็นสองนะคะ แล้วก็มีหนึ่งหางก็สองหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอ้าวถูกซะละ
สถานที่ตรงเนี้ยจะยังไม่เสร็จเท่าไหร่ยัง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 กำลังทำงานต่อไปเรื่อยๆถ้าจะให้มันเต็มร้อยเนี่ยน่าจะเป็นปีหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และคราวนี้ถ้าเต็มร้อยปุ๊บแล้วที่สถานที่แห่งเนี้ยถ้ามันติดขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
โอกาสที่จะมาคุยกับผมอย่างเงี้ยไม่ง่าย
ไม่ง่ายนะคะจะบอกให้นะคะ
เพราะผมจะเล่นตัว
เล่นตัวแล้วนะคะเออ
ฮะฉะนั้นรีบมาก่อนหน้าที่ผมจะดัง
รีบมาก่อนใช่ค่ะ โอ้ต้องขอลายเซ็นอาจารย์ไว้เลยนะคะเนี่ย
<laughs> รีบ รีบมาก่อนที่ผมจะดังเพราะถ้าผมดังปุ๊บจะมีแค่
ค่ะ
standing
อาจารย์อาจารย์คะช่วยรบกวนเซ็นใส่ตรงหน้าเอ่อกระโปรงรถให้ด้วยนะคะอาจารย์จะได้เขียนชื่ออาจารย์ไว้ด้วยว่านี่คือลายเซ็นของอาจารย์แล้วก็อาจารย์เพ้น
แค่นั้น ได้ครับ ได้ครับ คือคือถ้าถ้าดังมาแล้วจะเล่นตัวแต่ถ้าไม่ดังรีบมานะตอนนี้รีบมาฮะ
อ่าค่ะ ว้าวค่ะทุกคนนะคะห้ามเลยนะคะห้ามพลาดนะคะให้มานะคะแนะนำเลยแกลเลอรี่กินได้กาฬสินธุ์นะคะสถานที่ที่เป็นงานศิลปะทุกอย่างทั้งอาหารทุกอย่างคือลงตัวทุกอย่างนะคะ perfect ค่ะแนะนำเลยนะคะที่นี่แกลเลอรี่กินได้กาฬสินธุ์ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ